สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาไม้มงคลก็จะพาท่านผู้ชม มารู้จักกับไม้ตระกูลดิฟเฟ่นบาเชียค่ะ ซึ่งเป็นไม้ที่มีชื่อเหมือนกัน แต่มีข้อแตกต่างกัน น้องมีชื่อเหมือนกันก็คือเศรษฐีวินสันนั่นเองค่ะ แต่มีความต่างกันก็ตรงที่สองตัวนี้ที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชม น้องเป็นเศรษฐีวินสันสิงห์บุรีค่ะ น้องเศรษฐีวินสันสิงห์บุรี และก็น้องเศรษฐีวินสันลูกผสมสองต้นนี้ จะมีความแตกต่างกันยังไง ลักษณะที่สามารถสังเกตได้เป็นยังไง จะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆกันค่ะ เรามาเริ่มที่เศรษฐีวินสันสิงห์บุรีกันนะคะ เศรษฐีวินสันสิงห์บุรี น้องมีความพิเศษตรงที่น้องเป็นไม้ เขียวแล้วมากลายด่างนะคะ ลักษณะด่างของน้องจะเป็นไม้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เราไปดูกันค่ะว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวของน้องจะเป็นยังไง อย่างเช่นถ้าใบไหนที่น้องเปิดเป็นสีมิ้นท์มา น้องก็จะมีลายเม็ดสีเขียวๆกระจายทั่วใบเลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ส่วนใบไหนที่มีความเขียว น้องก็จะมีลายด่างเป็นสีมิ้นท์หรือบางต้นอาจจะมีสีขาว ซึ่งมีลักษณะเด่น เห็นได้ชัดเลยค่ะ ทรงใบของน้องจะเป็นไม้ที่มี ใบ อ้วนใหญ่ ปะโคนใบกลม กลมยาวมาถึงปลายใบเลยนะคะ กระดูกนูน กระดูกตรงกลางจะมีความนูนค่ะ หลังใบกระดูก น้องก็จะชัดเจนค่ะ ทะลุหลังใบเลยนะคะ ส่วนลำต้น น้องจะมีกาบก้าน แล้วก็ ตรงนี้เรียกหูใบนะคะ จะมีความ ชิดลำต้นนะคะ แล้วก็จะมีลายเสี้ยนค่ะ ลายเสี้ยนตรงนี้นะคะสำหรับวินสันไม่ว่าจะเป็นวินสันลูกผสมหรือวินสันตัวอื่นๆ เอกลักษณ์ที่สังเกตได้ง่ายก็คือลายเสี้ยนที่อยู่บนกาบก้านของเขานี่นะคะท่านผู้ชม สำหรับวินสันสิงห์บุรีต้นนี้ทางสวนก็ได้เลี้ยงน้องมาเป็นระยะเวลา6 เดือนกว่าแล้วค่ะ น้องจะมีความสวยอวบอ้วน ใบงามค่ะ ใบใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วเราไปตามต่อด้วยวินสันอีกหนึ่งตัวนะคะ วินสันตัวที่สองน้องเป็นวินสันลูกผสมค่ะ วินสันลูกผสมก็มีความสวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ แต่น้องได้รับการผสมระหว่างหงสากับวินสันเขียว น้องจึงมีลักษณะที่ต่างจากวินสัน สิงห์บุรีตรงที่ใบของน้องค่ะ ใบของเขา โคนใบ จะมนไม่เยอะไม่เหมือนสิงห์บุรีนะคะ โคนใบตรงนี้ค่ะ น้องจะมีความ ยาวขึ้นมาเลยค่ะ ส่วนของใบน้องจะเป็นใบที่ยาว ลักษณะมีปลายแหลมตรง ปลายใบแบบนี้นะคะ น้องจะมีสีสันที่สวยไม่ต่างกันเลยนะคะ แต่สีของน้อง จะเป็นสีโทนเหลือง ซึ่งเห็นได้ชัดสำหรับวินสันลูกผสมค่ะ สีเหลืองบางใบก็จะเป็น สามสีเลยนะคะ จะมีเขียว เหลืองแล้วก็ออกเทาๆค่ะ ก็มีความสวยงามไม่แพ้กันนะคะท่านผู้ชม ส่วนลำต้นของน้องก็จะเป็น ลำต้นมีกาบใบหูชิดเหมือนกับวินสัน ตัวอื่นๆเลยค่ะ กาบก้านก็จะมีลายเสี้ยนเหมือนกันนะคะ ถึงว่าน้องจะมีใบที่ลายก็จะเห็นลายของน้องที่เป็นสีเหลืองแบบนี้ก็คือน้องมีความด่างความลายที่สีเหลืองสดนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ตัวนี้น้อง เป็นวินสันลูกผสมใบกล้วยนะคะ สังเกตง่ายๆ ใบน้องจะมีความยาวเหมือนใบกล้วยเลยค่ะ มีความงดงามเลยค่ะ ส่วนราคาของน้องทั้งสองตัวนี้นะคะ ตอนนี้วินสันลูกผสมจะเห็นทั่วไปตามท้องตลาด ราคามีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพัน ขึ้นอยู่ที่ขนาดและความสวย ด่างของเขานั่นเองค่ะ ส่วนวินสัน สิงห์บุรี ตัวนี้ จะ หาได้ค่อนข้างยากค่ะ เพราะน้องทำจำนวนได้ยาก และเป็นไม้ที่กลายจากไม้เขียว ก็เลยจะมีจำนวนที่น้อยนะคะ ท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมท่านไหนกำลังมองหาไม้ ไปสะสมไปปลูกประดับบ้าน ก็ลองมองหาไม้ที่ท่านรักท่านชอบนะคะสำหรับวินสันลูกผสมทางสวนเราก็ยังพอมีแบ่งนะคะ หากท่านไหนสนใจสามารถทักมาได้ค่ะที่เบอร์โทร 093-691-6168 มีจำหน่ายค่ะ สามารถโทรมาสอบถามได้ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์นี้ ทางสวนจะจัดโปรให้เลยค่ะ ในราคานี่เลยนะคะ น้องต้นนี้เลย ในราคา 1,200 บาทรวมส่งนะคะ จาก 1,500 ที่เราขาย แค่บอกว่าชมจากคลิปนี้ แล้วจะได้รับราคาโปรโมชั่นทันทีเลยค่ะ หากท่านผู้ชมท่านไหนอยากเข้ามาเยี่ยมชมสวนของเรา ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะมาชมต้นไม้ที่สวนเราได้นะคะ ทางสวนเราจะมีไม้ มีทั้ง ตระกูลดิฟเฟนวาเชีย แล้วก็อโกนิมาค่ะ เป็นไม้มงคลไม้สะสมสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้โศภิตาไม้มงคลก็ได้พาท่านผู้ชม มาดูความแตกต่างของเศรษฐีวินสันสิงห์บุรี และวินสันลูกผสมกันแล้วนะคะ ถ้าหากท่าน สนใจสามารถทักมาโทรมาได้ที่เบอร์ 0936916168 หรือจะติดต่อทางช่องเพจ YouTube โศภิตาไม้มงคล ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการไม่พลาดคลิปในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้โศภิตาไม้มงคลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ